สบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้ายินดีตอนทันขอสองคำสีหรอ
อันเก่า
ส่งคำซีบันพูด
สองสาวหน่อยวันนี้เรามาอยู่ที่ ท่าแตงเนาะทุกคน
มาสีหมู
สวัสดีครับ
มาสีหมู
วันนี้
สบายดี
ถาแตง
ฉีหมูทาแดง
เถิง
สบายด
หมูอยู่ปากเซ่เป็นยังไง
ี หมูอยู่ปากเซ
แฟง
มันแฟง
ฉีหมูทาแดง
อันนี้สีอยู่ฟาร์มแต่บ่แฟงปานใด
เนี่ย สวัสดีอาริตะ
สบายดี
โอ้รถเราบ่มีเสียงเลย
เฮามานำกันหลายคนเนาะทุกคน
รถเราให้เงียบรถมึงอีกนี่บอก
แต่ว่าไอ้บิ๊กออกมาก่อนแต่ว่าเฮาหอดก่อนเนาะทุกคนไอ้บิ๊กก็ยัง
มากยังเว้ยอันนี้มากไอ้แมว
อยู่อัน ยังอยู่ปักซองอยู่แต่ว่าเฮาหอด
มากาแฟฮะ
มากกาแฟก็มาก
ก่อน มาครบทีมงานนะจ๊ะ
เด็กเราสิพาหลักนี่เลย
สามเถื่อได้มานอนอยู่นี่ ว่าที่สิพาลัดลงนี่เลย
เทื่อ หอยเทื่อที่สองประมาณนี้
อย่าเฮ็ดนั้นข่อยยังเรียนมาทันจบ วิชาข่อยยังกำกึ่งอยู่
บรรยากาศดีดีทุกคนอากาศดี
โอ้รถคันนี้งาม
แบบหนาวเย็นนะ
รถคันนี้งาม เด้เราสิลง
สามเถื่ออะไรทุกคนเอามาแวะพักอยู่ท่าแตง
ข้างที่สามได้นี่ บรรยากาศเย็นกำลังดี
อากาศนี่
เนาะมันมีแดดนะมีแดด
ข่อยนี่บ่มักอากาศหนาวแต่มื้อนี้ข่อยรู้สึกว่าอากาศพอดีกำลังดีเลย
แม่มันบ่หนาวแห้งแบบ
ปกติมันก็จะหนาวเลยอยู่แถวเขตนี่เนาะ
เคยมากงานนี้มาฟาร์ม
เออ
บ้านใจแม่น
บ่แม่นมาฟาร์ม
หมากอันนั้นหมาก ตะลิงปิง
บอกไปเลย
จังหมากอย่างนะเขาบอกนั่นนะในโทรทัศน์นะ
โซนสี่ทางได้ของเราเอ ทางครึ่ง
นี่ฮะเอง
เข้า
บ่จัก
อยู่ดุมบอนเก่า
มาตอนช่วงนะเข้ามาช่วงนี้แมันบอก
แต่ว่าบอนเก่า
เข้ามาตอนนั้น
มันหนาว6 เดือนที่แล้ว
เอ
เออเนาะ
แล้วตอนนี้มันบี
ว้าวบรรยากาศ
บีกับซี
เออบอน
เหมาะกับแบบ
อย่าไปอีก
เก่าบอนเก่า
บรรยากาศดีนะ
เดซี
โอ้มีกล่องวงจรเปิด
นี่มาไอ้จะเคยเห็นบอก
ใช่
มักน้ำเต้า แม่นบอก
เคยเหลือเขกกระโปงขี่กระเดือนอยู่
มักผักบ่เคยโอ้
มักฝัก
ครับ
น้ำเต้าอ่อนแน่
หอมใส่ไก่เลยเนาะ
ว้าวหนูใหญ่ท่านกินบ่ได้เด้เนาะ
มักผัก มักหนา
นี่แหละจอนี่แหละ
บางคนก็กิน
อุ้ยจังนึงคือหมักสมโอเนาะ
มักสมบู
บ่สมหน่อย
คันมักสมบูมันต้องมีมักยมมักมีนำเด้
นอกจากนี้ก็ยังมีมะกอกมะขาม
เป็นถุงยำนะหมากยังวะ
อ่อนหนึ่งแล้วมัน
มักเฟืองมักฝ่าว
โอ้ฟันเจ้าในหมากยัง
ละมุนลำไย
โอ้
กินไหลบ้าง
หน่วยใช้นี่ก็มาไข่หำ
มักขี้หูด
มาไข่หำไว้เนาะ
มันก็สิโป่ง
ทางได้นี่ของ
มันสิรุดนี่ มันหนักแห้งนี่มันสิหัวก็สิแตกเนาะ
จับด้วยนังหน่อยเอา
ได้ของเก่าเขาเลยนะเธอ
นักเอาเลย
ของเก่า
ทางได้ เบิ้ง
อลิตะ
ไอ้ใส่เบิ่งหอบเครื่อง
เอาอลิตะ
โอ้มีการ์ดมีหยังเนาะ
ห้องสี่โอ้ตุ่มเนาะ
มีการ
ใส่ย่างไปโอ้พี่ บรรยากาศงามงามทุกคนอุ้ยสวยมากค่ะ เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาพักผ่อนเนาะ แนะนำมาได้เด้อทุกคนอยู่
สำหรับใครที่แต่งงานใหม่จากมาฮันนีมูนก็ได้เพียง
แมน
บางอันก็มาทีหนึ่งได้นี่
บ่
บางอันมาบอกพี่หวานบอกตัว
ค่อยมาใกล้ซีเป็นเทื่อที่สองนะเนาะทุกคนเนาะ
มันชื่อบ่ผิด
คักอีหลีเลยแบบบรรยากาศแบบสงบสงบบรรยากาศดีแบบ คักนะนี่สิมารีวิวห้อง
ราคากับประมาณคันเป็นเงินบาทไทยก็จะประมาณ 1,500นี่แหละ
ก็บ่แพงเนาะ
แพงเติบเลย
<laughs> สำหรับคนมีเงินก็บ่แพงค่ะว่า ป้านี่ทุกคนห้องงามงาม นี่จะเป็นห้องนอนแล้วก็เป็นแบบ บอนฮับอากาศอีกได้นี่นี่แคมน้ำอีก
แต่ไปเคยเบิ่งคลิปจะหัวนะทุกคน
ใครเบิ่งคลิปตัวก่อนเนาะคลิปไอ้คำสีค่ะ ป้าด โหมีครบเบิดนี่
เดี๋ยวห้องเฮามันแหลกใส่กันเลยนี่
นี่บ่ มีอันนี้ก็เป็นห้องอริตาเนาะทุกคนทางยางเขาไปหาเขากันไหนสิ นี่หาต่อกันจังซี่เลยนี่ คักคักคัก งามอลิ นี่จะเป็น น้ำ ป้าถ่ายรูปนี่งามนะ
นี่นะ
ไปใส่กินข้าวบ่
ห้องเฮามันตะหลิวใส่กันเลย
สำบายยังวะ โอ้ยงามเด้ บรรยากาศ
มันตะหลิวใส่กันห้องนั่น
สำบายยังวะ หงก็มีเด้หง
ห้องเก่าเฮาตอนนี้
ตอนเฮามา
ห้องเก่าตอนนั้นบ่
ห้องเก่า
แม่นก็ตัวนี้แหละ
นั่นบ่ ห้องเก่า
คุณเจ้าก็อยู่หันอันนี้ห้องสมเฮา
ห้องตอนนั้นมันบ่ได้ตะหลิวใส่กันที่ห้องตอนนั้น
แม่น มึงจืออยู่ว่าเบิ่งหนังผีกันอยู่
เออเบิ่ง
อันนี้บ่ห้องมึง
กินขี้ตุ่มอยู่เออ
เออเสื่อมกันด้วย
เด้
แต่ห้องเขาอยู่ใช่บ่นะ
อยู่พุ่น
บ่โห
ห้องมันมีบลูทูธด้วยนี่
คือว่าซะ
มันเสื่อมกัน
กินข้าวปะ
มาทุกคนมากินข้าววันนี้
บ่ได้ออกช่องคำซีนี่ประมาณตั้งแต่กินใบ
ห้องสองห้องสหน่อยนี่
สอง
สอง
งู
ข่อยได้
เบิดเลยนี่
10,000
100,000เด้นี่
เฮ็ดในเพิงส่องไฟได้เด้อของข่อย7-8,000พู้
ไป
มือไปงานในดอนเขาโหมจะขึ้นใกล้ซีแล้วใกล้ดอน
บ่ได้ถ่ายได้มื้อนะ อันนี้
มาเด้อทุกคนกินข้าวมีหยังหลายดอกมื้อนี้ สมหมูกับแจ่วปลาแดก
พี่ตายังไปเปิด Wi-Fi โทรศัพท์ข่อยมาหน่อย
กินพออันนี้ซื้อ
นี่นะไวไฟนี่
กินห้องท่อ
กินเพาะห้องท้อง
กินข้าวพี่น้องไหม
กิน
สมหมูแต่แสบเนาะเบิ่ง
ติ๊บใหญ่เขาไอ้ไมโก้มาทันหอดที่จริงเขามาก่อนนะ
มือ
แม่น
เฮามาตำลังเฮาหอดก่อน
เฮาบ่ได้แบใส่เด้ เฮาขี่ลวงลงมาเลย
ย่างเข้าแวเฮือนพ่อเฒ่าเขา
แม่น
ไวไฟนี่เลยวะ
รหัส888บ่
อยู่นี่นะ
โอ้หมูกนะ
มันเป็นแห้งบ่
มานอนโรงแรมดูกินนอนสุด
มี
นี่หาเอ้ยยังก็หาว่าหงอุ้ยไอ้มาไว้มาสุดนี่
รหัส 8888
มาสุดนี่มันออกลูกทุกคนตอนนั้นมันบ่ทันมีลูก
เบิ่งอยู่แน่นะเลยโหลเขาบอกรหัสบอก
นี่
เฮ้ยมึงไหนพระตรงนี้สาวเอ้ย
โอ
มือ้
ย
มันมืดเนี่ย
เจ้าว่าโตยังไง
โอ้ยหอบก่อน
เขาว่าห่านทำอิฐหงเนาะ
หง
หมอเฮามาตอนมันทันมีลูก โอ้ยมาสุดนี่หลายโตใช่ปะ ผู้
ตอนนั้นเขาเห็นสาม
ฮันเด้อยู่พุ่นผู้ที่หาโต นี่6 7ทั้งลูกมัน
โอ้หนาวอ่ะ
เย็นเนาะ ไปกินข้าวกันทุกคน
เมืองปากซองเป็นเมืองที่ อุดมสมบูรณ์
ของกินแพงของกินแพง
เก็บหมากกะเพ มันก็มีแหล่งท่องเที่ยวมันก็ต้องแพงแน่
อันเท่าไดก็
อันนี้
อันสาว
เอานี่ 40,000นี่
20,000 นี่ เข้า40อันนี้20นี่
อันนี้เจ้า
ข้าวอันบ่ 40 อะโก้ย40เขาว่า20,000โลหนึ่ง
โก้ย อย่าคือก่อนขี่อันบักอันมันนี่
เท่าไหร่นี่20
สาว
ปอแล้วขายไหนวะ
<laughs> คนอยู่ปากเซ่หัน 10,000
เออ
บัด100,000คิดเบิ่งเอานี่ห่อส้มตำห่อ
อะโก้ย อยู่เซ่นี่ห่อละ10นี่ก็10
นึกภาพรู้นะเวลา
ยาละ
อีกอย่างมันก็อันนี้นะกินบ่หลายมันสวมแห้ง
เข้าห้องน้ำ
โอ้ยอย่าว่าสิ
ฝนสิตกล่ะ
มาไปเนาะบรรยากาศก็คือเก่าแหละเพราะว่ามาตลอดเนาะ
แม่น
เพราะว่าเอ้ยปุ้ยยังบ่เคยมาแม่นบ่ไอ้แม่โคกเลย
อ่า ผมปุ้ยมาแล้ว
มา
ขอก่อนไปเลย
อะกูถ่ายหัวนำกันอยู่เออ
เออละมาเลย
มา
โอ้
สมก็สมแห้งแห้งจน
คือกลับมาบ่นี่อีก
แล้วมักติเนาะแล้วน่าจะแล้วมักบรรยากาศแม่น
ละหมักบรรยากาศไปนี่นะ ตึกป่าเด้เนาะ
คุณจะได้วันนี้
นี่ทุกคนตอนผ่ามาตอนค่ำนะตอน
โอ้ใครแต่คนจ่อเขาขามมา
ฝนตกเลยจ้าย่างไปบ่
อืม
เจรอนไอ้บิ๊กอิหยังไอ้เมโกซาลิงยังก็มาฮอดเบิดแล้วทุกคน
บ่หรือว่าหลุมอันนี้
เห็นบ่รถดอกละวะ
อันนี้รถผู้ใดแสรถนางลิงบะเออรถสลิงบะ
บ่แม่นติจักแหละรถแล้วก็รถใหญ่พุ่นแต่ว่า
อันนี้มันโซนซีนี่
ไป <laughs> มาสิย่างไปหาเจรอนนะทุกคน ตอนนี้ก็ฝนตก
A4 บ่
แม่น
A อยู่เทิง
มันเป็นเฮือนแล้วหันเป็นสองชั้น
อืมสองชั้นอยู่เทิง
บ่อนละอยู่หันเออ เพิ่นมาอยู่หลุมพุ่นน่ะ
เพียงนาง
ความหมายอยู่หลุมเนาะหันแบบเราสิคิดว่าอยู่นี่เด้
อืม
41เอเทิง
แม่นมันไหล A B C
เอ๊ะฝนตกบัดนี้เด้รถละสาว
อืม เพราะว่าอยู่หลุมอยู่หลุม
อยู่หลุมพุ่นน่ะ
หลุมเฮาก็มีแต่ผู้แหละ
เออเจรอนเอ้ย
ผู้แหละ
หนาวดีมันแบบ
มันเย็น
เออเย็นแบบหนาวนะฝนก็มาตก
ไม่ต้องอันนั้นกัน มันยังมีบ่
มี
ก็
ไอวิกฮอดแล้วใส่พวกของอยู่ในห้องบ่
น่าจะห้องนี้นะ อยู่ห้องพุด
นี่บ่
A4 ก็ตัวนี้ละ
เออ
จะไปรบกวนเขาเลย
จักแล้วเราว่ามาถ่ายคลิป
นี่ มันนอกอะ
<laughs> อีก็เลยเสียเลยสิแหละ นี่เนาะ
มันนอกอะไรโอ
คักกะลีเว้ย้
ได้มาได้มาได้ซะหน่อยนึง
แต่อายเนาะโอ้ตัวนี้เป็นสองสัน
เอาอาหารมาส่งค่ะ
สบายดี
Today tonight
เยอะอยู่สองสันนี่นะ
ออกไปนอกวะ
แม่น
แหนไม่ได้ไปใช้บ่นี่
บ่
นี่ตาวันด่านค่ะ
กู
นิตาวันดาบ่อยู่
ไปใส่
ฮะบ่ได้มานาว
บ่อยู่ อยู่นำอันนั้นนิตาอยู่นำเอื้อยปุ้ยวันดาอยู่นำสลิง
เบอร์อยู่สวีสองคน
เออ
บ่มันบ่อยากอยู่นำข่อย
มันสิเอาลูกน้อยมาจากนี้ เออเขาตีดพุ่น
อืม
แมน
ชะตาก็อยากนอนนำเอื้อยเพิ่น
เฮ็ดจะได้บ่บ่ได้
อืม
แดงๆพุ่นน่าจะออกไปกินข้าวเนาะ
แม่นตอนแรก
พักผ่อนกันวะ
โอเคซะพักผ่อนซะซะ
แม่นป้าฝนตกใส่ห้องเจ้าอยู่ไส
อยู่โรงมันจะ
อยู่ลุมบ่อน
โอ
อยู่ดู
เก่า
้
เก่า
สมพอนอนหั่นดิ
จะเป็นเหมือนนอกนึงมาอาจจะมาขอนี่
เจ้าว่าอยู่หลุมอยู่หลุม
พี่เขากดเลยนี่
อืมก็แม่นดังขนาด
เจ้าว่าอยู่หลุมอยู่หลุมห้วยหลุมข่อยมันก็มีแต่สุดหั่นแหละ
โอ้
เทิงข่อยโอ้ที่
ใส่ห้องที่เท่าใดจะอยู่
นี่เดี๋ยวนี่หลังเก่าเลย
สี่
C3 ข่อยอยู่
โอ้
ข่อยสี่สี่
สลิงห้องเลยค่ะ
คุณได้รถสีดำแท้แม่นบ่วะ
รถเราเออน่าจะแม่นนะ
รถข่อยให้ได้ไปขี่ละมารถสีดำเด้
โอ้เขาว่าแล้ว
เออ
รถไฟมาทาง
รถเพิ่นมันมาบ่ฮอด
เขาก็อยู่ไกลนะเขาก็ไปอยู่โซน C1 กับ C2
มันไม่เข้ามาเบิ่งแม่ห้องนี่
รบกวนวะ
โอ้ยสิเป็นหยัง
งามเนาะป้าด
เออหนาวก็หนาว
ว้าดีตา คักคักคักนะสาว
โอ้เบิ่งอยู่หลุมเลยบ่โอ้เบิ่งรถ
โอ้มันเป็นแบบสองชั้นตัวนี้ เด้ออดิตา
ตอนฉันเพิ่งมากินเหล้ากินเบียร์ให้ดีแล้ว
ตอนนั้นหัน ตอนนั้นหัน
หรือว่ากล้องตัวนี้อีก
มันเป็นสันเดียว
คักเนาะ
บ่ ปีแรกที่
โอ้
ไอ้ไม่โกงมานี่
เออเออเออ้
โอ อยู่ดูมันเป็นบอลนั่นนี่
อืม
คักแล้วบอลนี่
คอยได้พัก เรื่อยๆนะมีแต่เขามาเทือตอนมากับวังกรเลยได้พักตัวสันเดียวเดียว
ลูก
อืม
ฟ้าสางจะสั่นวะ
โอ้บอลนี่ก็ แบบนี้ตัวนี้ราคาต่างเนี่ยเนาะ
อืม
นี่นะต้นนี้สูงแฮงจะเสียวมันลงเนาะ
เออตัวนี้มันค้างน้ำสาว
โอ้ย
<laughs> เพราะว่าตกแล้วหันเนาะ
เอาตัวนี้นะ
โอ้หานโอ้หานแบบนี้แต่ว่าหานหงส์
หงหงบ่วะ
ป้าบรรยากาศดีดีทุกค
ห่านดำหงดำ
น มาเที่ยวมาเด่นได้เด้อ
มันจะมีเขาทิ้งขี้เหงื่อลง
บอนอยู่กับโคตรงามเลยรู้เป็นรูสองสัน
ใส่ไม่ดีเลยทิ้งขี้เหงื่อลง
เจรอนนี่เปิ้นๆอยู่นะ
โอ้ย
งามขนาดนะ
สิได้น้องวันด้าเอาจ้านี่มาเอาน้องวันด้า
แมน เอามันคือหอกแนวหันนาดิตา
กลางคืนกูร้อนมาสิเลย กลางคืนมันห้องมาสินะแบบห้องแนมบ่เห็นหยังเลยได้ฝากผู้
น้ำมันเมือด แมน
เขาเข้าบ่ได้ไต่ไฟเลยนะ
แม่นมันมืด เข้ามายามใดก็ถึงยามหนาวเนาะ
นี่นี่เขาใส่นั่นน่ะติ
ตอนนั้นก็อากาศก็เย็นเลย
แมนตอนทำมาตอนกับฝนตก
เข้ามาตอนนั้นเดือนหยังวะ
มือไปกินเขาอันนี้
เดือนหยังเข้ามาตอน
เดือนหกติ6 เดือน
6 เดือนอะไรเข้ามาฮะ
ถามมันถึงเดือนยังบ่เจอ
เดือนสองเดือนสามเนาะ
น้ำนี่เลิกอีดีเลยนี่น้ำนี่
อย่าตก
โอ้ยขออันยืงเด้อ
หนาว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  น้อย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 
โอ้โหน้ำกันซะเนาะ
เออคำก่อนกะย่ามื้ออื่นตอนเช้ายังทาย บ้างามบลีผู้ โอ้เออดอนคัน
อันห้องได้ห้องของไมโคร
จะเฮ็ดเฮือนแบบนี้เนาะไว้พักตากอากาศนี่คือสิคัก
อันนี้บ่
แมนหอค้ากัน
นี่บ่ห้องเออปุ้ย
แต่นะเข้าบ่ได้มาว่าซะนักดนตรี อ๋อ
นักห้องหัน
บ่บายบ่
ห้องเพลงแล้ว
ห้องเพลงแล้วสินำมาตำลัง
อืม
ป่าสิบ
11 โมง
แม่นเด้อเขาขาแขก
โหเธอมาหอดที่ก็เป็นบ่ายโมงบ่
เออคันขี่ไว้ก็บ่ฮอด
เออแม่แล้วเขายังคอย
บัดตอนแลงเราจั่งสิไปกินข้าวเนาะ
แม่น มีอาหารเช้าเลยค่ะไปเข้ามาทาน
บ่อนนี้จะเป็นบ่อนนั่งดินเนาะทุกคนเนาะโอ้คักอีหลีบ่อนนี้
ค่ะเว้ย โอ้ห้องน้ำเทิงก็มีบ่หรือว่ามีแต่ห้องน้ำหมู่
มี มีอยู่เทิงเห็นมีอ่าง
มีเบิดสอง
เออ
อยากได้เรือนอยากได้เรือนแบบนี้เนาะ
เออเจ้าอยากเจ้าก็มีคือกันเองเอออ่าง
เพราะว่าเปิดดอกแอร์หนาวเป็นหนาว
หั่นแหละนี่เพิ่นเปิดเพิ่นก็สิปิด
เขาใจดีมากเลยเขาแถมขนมให้เราด้วย
บ่ได้แถม <laughs> ใครซื้อกินที่เขามาใส่นี่
อืม
แล้วก็แท้ๆก็ให้ซื้อ
จะหอจังโมง
โอ้หอยหอดจะเหิงเลยจะได้เหิงนอนรับ
ห่วย ฮอดตอน
อืม
หอยหอด
ฮอดเป็นชั่วโมงพู้นน่ะเออดอน
บ่ข่อยทวีเทสิเวตา38น่ะมันเวเต
หอด
ตาเหนือ
โอ
4 โมง
้
เออ
ซุ้มเจ้าเหวใส่ขึ้นโดนแต่
ตาเหนือ
เอออยากกินข้าวกินหยัง
ทวีตาสิเวตากลางเนาะ
ไปทุกคนจักหน่อยเราสิ พากันไปกินข้าว
ปาดาปาดาปาดา
น้อยแล้ว
เจอกันเนาะมื้อแลงไปกินข้าว
จะหน่อยบ่ได้ไปดิหลายมื้อแล้วบ่ได้ไป
แม่นบ่ได้ไปหาก็เลยวันดาบ่ติดช่วงนี้ติดสลิงปะ
ดินน้ำก็ติด
ไปทักทายใครเลย
เราสิย่างไปเบิ่งห้อง
สลิงพันแห่งอ่อนโยนซะเนาะ
ห้องสลิงแม่นเพิ่นยังเว้าเอาเด็กน้อยเป็นนะคะเพิ่นยั่วเด็กน้อยเป็น
นั่นนั่นใด วัดด่าแห่งอ่อนเลย
ไปเบิ่งห้องสลิงแล้วก็ไปเบิ่งห้องไอ้เปาเนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ค่อยว่าห้องC1นี่ต้องมีคนอยู่แต่บ่ฮู้ว่าหมู่เฮาบ่
น่าจะบ่ติ อ้าวบัดห้องไอ้เปาโอ้
บ่ค่อยสุด
ห้องอันนี้เกือบ
เกือผู้หญิงหรือเกือผู้ชายอะ
ห้อง41 นี่น่าจะผู้ชายติ
เออ
ห้อง
สั่นก็บ่แม่นอันนั้น
บ่แม่นห้องสลิง
แม่นบ่ แม
แม่นหั้นแหละเออ
่นวันเกิดวันดา
นี่เด้เกือบบรรดา
กดลิงกดลิงกดลิงแม่น
แม่นบ่ เบิ่งแม่นอยู่บ่ลองดูทุกคนคันบ่แม่นนี่มึงเฮ็ดจั่งใดอย่าดิตะ
กูไปเลยกูได้ยินเสียงอยู่นะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
ใช่บ่
กูได้ยินเสียงบรรดาแม่นบ่วะ อย่าปากเด้อทุกคนจักแม่นห้องสลิงหรือบ่
จักว่าบ่แม่น
กูว่าบ่แม่นเด้อดิตะ อย่าฟ้าว
สงสัยบ่แม่น <laughs> ขอโทษห้องผิด
อีแต่เนี่ย
อีก็มั่นใจขนาด
เอาก็ได้ยินเสียงบรรดาเลย
อ้าว
ตายทุกคนแต่อายเขาได้ไพ่ได้แล้วจนว่า
เพราะว่าเขาเห็นเกิบเด็กน้อยก่อนมานี่
คิดว่าเกือบมันนะ
บ่แม่นซะบ่แม่นนะ
บ่แล้วว่าไพ่เด้แล้วว่ะ
ยานว่าเสียงไอ้เปา
บ่แม่นบ่แม่น
บ่โอ้ยถามเขา
บ่แม่นเสียงไอ้เป่า โอ้ยแต่อายเด้ พี่ห้องเราอยู่พี่ดี นี่ห้องเจ้าแต่บ่
ห้องข่อยเมื่อกี้นี่
นี่ห้องไผ่เหรอ
หาห้องเฮาติดกัน
พี่ใช่สาว สลิง
ข่อยเหาะคอห้องผิด
เขาไปก็ เขาไปขอห้องพิษ
ข่อยเหาะคอห้อง41เออ
เขาว่าเจ้า
ข่อยเห็นเกิบผู้หญิงแล้วก็เกิบผู้ชายแล้วก็เกิบเด็กน้อยมันคิดว่าเกิบวันด้า
คิดว่าวันด้า
ก็ขอ
โอ้ย
แต่ละอายเขา
มันน่านอนอยู่
ว่าไพ่เด้เขาว่า เขากันเลยต้องมาเดินมาห้องขอห้องพิษ
แต่ญาติ
วันด้านอนเลย
ป้ามั่นใจขนาดฮะ
แมน ถ้าแล้วลูกเดี๋ยวจะเสียออกไปหาผัวกับปุ๋ยอยู่หัน
โอเคจ้ะพักผ่อนกันเนาะ
โอเคเฮาพักผ่อนก่อนแล้วก็จักโมงวะเขาจะสั่งอาหาร
เอาสำ7-8
จังหวะเว้ย
โมงบ่7 โมงซะเนาะ
ตอนนี้ก็ต้อง
เอาซ้ำ7 โมงพอดีงาม
โอเค ไปซะ
โตนะนอนจะเป็นหน่อยแม่นบาง
สามจะดอก
จะเฮง
โอ้ย ถ่ายหูปุยลุยอยู่
ร่มจนปิวแล้วจะหันี
อ
เนาะ
ขัดจะว่าอุ้ยลุยนี่ข่อยอยากยอมแล้วแหละ
อีหลีถ่ายหูพะนะ
จอยนะสลิงบอพอลีงะบอ
ตะหยาด
นี่
ใส่
ตัว
เนาะทุกคน
ของเจ้าตัวไหน
หน่อยเนาะ
สลิงเพิ่นก็มาหอดไว้แล้วไอ้โตไอ้
นี่เด้ของอยู่นี่
มันสุด
บิ๊กก็
ไอโตอยู่ห้อง
จะของเจ้า
มาหอดละ
นี้ตัวนี้แม่นห้องคือห้องน่ะ
ห้องสุด
ห้อง48มั้ง
แม่น
47นี่สาวแหนะบ่
อันนั้น
อะไรเนี่ย
ไอ
อ
โอ้ย
อี
ี
หยังฮะ
แล้วจึงกล้าโยนมาคันถึกหนาหมดดิ
ปุ้ยได้ไอปุ้ยย่านแห้ง
ขี้กันเดือน
มันกรีดยังไง
อีสมัยใหญ่
เห็นนอนนี่ไหน
นอนซะบ่
นอน
ขี่กระเดือน
พี่กระเดือน
ขี่กระเดือนใหญ่
ถูก
นอนต่างกัน
ตา
กระต่างเว้ย <laughs> ไอ้เฝ้าเอ้ย
น้องกลางอี
ไปสั่นสิไปห้องก่อน บัดไปสั่งเขาจึงไปเจอกันอยู่หั่นโอเคบ๊ายบาย
โอเคไปหา
ไป
เพิ่นอยู่แถวทางเทิงพุ่นติ
ตาดีตา
เด้อของข่อย 4 43
นี่ ยันกันอยู่นี่
43กับ 44
บอกไว้ล่วงหน้าเด้อ
โอเค
จะได้ของเกลือ
อะไรทุกคนคลิปนี้
ถ้าเขาก็จนว่าไพ่ดิจะ อุ้ยตาย
คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้เด้
มัน
อถ้าติดตามตอนต่อไป
หนามันโหนขนาด
เอาอยู่ใส่ละห้องค่อยค่ะ
นี่ได้ของเจ้า
อากุ้ยกายเลยไป เดี๋ยวสิย่างไปหา คลิปนี้ก็จบลงส่ำนี้เด้อทุกคน จะได้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้น้องน้อยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี